เป็นหนึ่งหนุ่มหล่อแถมใจบุญมากๆอีกด้วยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มบอสชัยกมลที่แจ้งเกิดจากบทบาทพี่พายุในซีรีส์ Love in the Air บรรยากาศรัก The Series ค่ะ และเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มบอสค่ะ และได้จัดงานวันเกิดกับงาน Be the Boss World และงานนี้ยังได้เปิดให้แฟนคลับลงทะเบียนเข้างานฟรีอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งล่าสุดหนุ่มบอสก็ได้นำเงินจากการประมูลทั้งรูปภาพและของรักของหวง เป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาท โดยมอบให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ และศิริราชมูลนิธิค่ะ โดยบอสชัยกมลได้เผยความรู้สึกว่าตนคิดไว้นานแล้วว่าปีนี้อยากจะจัดงานวันเกิดของตัวเอง ที่สามารถส่งมอบทั้งความสุขให้กับแฟนๆ และสามารถให้ทุกคนได้ทำบุญร่วมกันได้ในวันเดียวค่ะ แล้ววันนี้ตนก็มีโอกาสได้นำเงินรายได้จากการประมูลทั้งหมดไปบริจาคอย่างที่ตั้งใจไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งการทำบุญครั้งนี้นอกจากจะมาจากเจ้าตัวเอง ก็ยังเป็นความตั้งใจของคุณพ่ออีกด้วยค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับ และทีมงานทุกคนที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญครั้งนี้ ดีใจมากๆที่ทำได้สำเร็จแล้ว เกินกว่าที่คาดหวังเอาไว้มากเลย และดีใจที่มีโอกาสได้เป็นสะพานบุญให้ทุกคนได้ร่วมส่งต่อโอกาสในการรักษาโรคมะเร็งให้กับผู้ป่วยที่ยากไร้ และขาดแคลนทุนทรัพย์ ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาด้วยนะครับ